สวัสดีค่ะพบกับแม่เพลินดูดวงนะคะ วันนี้มีไพ่สองสำรับนะคะหนึ่งกับสอง หนึ่งกับสองนะคะกับหัวข้อที่ว่าเขาคนนั้นยังมีความรู้สึกกับเราไหมเขาคิดอะไรเรื่องราวเป็นแบบไหนมาว่ากันนะคะนะหนึ่งและสองเนี่ยค่ะเขาคนนั้นยังมีความรู้สึกที่ดีกับเราหรือว่าหลงเหลือความรู้สึกให้กับเราอยู่หรือเปล่ายังไม่รู้ความสัมพันธ์เป็นแบบไหนนะคะพลังงานโดยรวมเท่านั้นนะคะดังนั้นไปปรับใช้นะจ๊ะอย่าไปคิดมากค่ะกดหัวใจค่ะแล้วเดี๋ยวคอมเมนต์มาว่าเรื่องราวเป็นแบบไหนใช่หรือไม่ว่ากันไปอย่าไปเครียดมากนะจ๊ะอ่าหนึ่งและสองเมื่อพร้อมแล้วเลือกเลยนะคะสำหรับผู้ที่เลือกหนึ่งไว้ค่ะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไรก่อนนะและเขาคิดยังไงความรู้สึกของเขายังหลงเหลือมีความรู้สึกให้กับเราหรือเปล่าค่ะขอดูความสัมพันธ์ซิไพ่ขึ้นมานะคะ Ten of Cups ค่ะโอ้แล้วก็ Nine of Swords ค่ะแล้วก็ The Empress ค่ะแม่เพิ่งคิดว่าตัวเขากับเรา นางบางคนบางคู่เป็นคนรักกันบางคนเป็นคู่เป็นคนครอบครัวกันแต่ว่าความสัมพันธ์มันมีปัญหากันนะจ๊ะมีปัญหากันอยู่เรื่องอารมณ์สภาวะอารมณ์ไม่ค่อยลงรอยไม่ค่อยยอมกันเลยนะคะเราก็ใช่เขาก็เป็นอย่างนั้นดังนั้นความสัมพันธ์ไม่ค่อยลงรอยกันนะจ๊ะและเขายังมีความรู้สึกหลงเหลือให้กับเราไหมค่ะจากหน้าไพ่หลงเหลือแน่นอนค่ะแต่ว่าเขาอาจจะเครียดเกินไปในเรื่องของการทำงานก็ได้ค่ะมีเรื่องของส่วนตัวที่ความเครียดค่ะถามว่ามีความหลงเหลือให้กับเราไหมมีแน่นอนแต่ว่าแม่เพิ่งคิดว่าเขาโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานเขาเพราะฉะนั้นเราต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะนะมีความรู้สึกให้กับเราค่ะ ถามว่านะคะคนที่เลือกสำรับที่สองไว้ค่ะไพ่กี่ใบสามใบก่อนนะคะเขาคนนั้นมีความรู้สึกหลงเหลือมีความรู้สึกดีๆให้กับเราอยู่ไหมขอดูความสัมพันธ์ก่อนความสัมพันธ์อุ้ยเมื่อกี้ก็ Ten of Cups ค่ะอันนี้ก็ Ten of Cups อีกเช่นกันแต่ว่าอันนี้ The Judgment แล้วก็เป็น O ความสัมพันธ์นี้มองว่าเป็นรักสามเศร้าแต่ว่ามีความรู้สึกดีให้กับเรามีความผูกพันกับเราแต่ว่ามองว่าเป็นรักสามเศร้าไม่รู้ว่าเศร้ามาทางไหนหรือว่าตัวเราขอดูสิคะว่าตัวเรามีใครไหมไม่เพิ่งคิดว่าตัวเราน่าจะมีใครนะตัวเราค่ะแล้วฝั่งเขาล่ะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่าความสัมพันธ์เหมือนต่างคนต่างมีเลยตัวเองนะคะลองไปปรับดูว่าใช่หรือเปล่าค่ะนะจ๊ะขอดูใจเราก่อนค่ะใจเราคิดยังไงกับเขาค่ะไพ่ขึ้นมาค่ะ Nine of Cups ค่ะใจของเรามีให้เขาสุดๆสุดๆไปเลยและตัวเขาล่ะคะยังไงค่ะไพ่ขึ้นมา Queen of Cups ค่ะตัวเขาก็มีความรู้สึกดีให้กับเรา อันนี้ไปปรับใช้นะเพราะว่าความถูกต้องต้องมาด้วยในความสัมพันธ์มองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมองว่าความสัมพันธ์เป็นความสัมพันธ์ลับและไม่ถูกต้องดังนั้นต้องกลับมากลับไปคืนสู่ความถูกต้องให้ได้นะจ๊ะเนาะถามว่าค่ะ King of Cups มีความรู้สึกให้กับเราไหมมีความรู้สึกแต่ว่าช่วงนี้ไม่เคยคิดว่าเขาหายไปหรือว่าห่างออกไปและ The Devil ต้องดูด้วยว่าคนนี้เจ้าชู้หรือเปล่าไม่เคยคิดว่าคนนี้เจ้าชู้นอกจากที่เขาจะมีคนของเขาแล้วค่ะเขาก็มีคนอื่นด้วยตัวเองจะไหวด้วยหรือเปล่าเพราะฉะนั้นต้องไปปรับใช้บังเอิญว่าถ้าเผื่อตัวเองมีคนของเราด้วยต้องกลับไปย้อนดูที่คนคนของเราด้วยว่าเราควรจะทำอย่างไรดีเดี๋ยวมันจะทำให้มีปัญหาได้ค่ะไพ่ขึ้นมา Eight of Wands โฟกัสที่ตัวเราค่ะนะคะอย่าอย่าทำอะไรในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง